สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อ่าหลังจากให้แม็คโครขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจะมีการแต่งก้นหลุมให้ให้เรียบครับผมนะ นะครับผมนะแต่งก้นก้นหลุมให้เรียบนะครับผมนี้นะครับ นะ อ่าหลังจากแต่งก้นหลุมให้เรียบแล้วมีการเตรียมเหล็กครับผมนะ เหล็กสี่หุนปล้องอ้อยครับอย่างดีเลยครับตัวนี้ครับผมนะเพื่อจะเป็นฐานแพ ผูกเป็นฐานแพเทก้นหลุมนะครับผม นะแล้วก็มีการเตรียม ปูนครับผมเป็นปูนแดงนะ ปูนแดงหรือปูนปอร์ตแลนด์นะตัวนี้ครับผมนะ เป็นปูนโครงสร้างครับตัวนี้ครับผมนะครับผมนะ นะครับ ตาพระอาทิตย์ครับ งานหล่อโดยเฉพาะเป็นปูนแดงครับผมนะงานโครงสร้างครับผมนะตัวนี้ครับผม ครับพระเอกของเรากำลังขุดหลุมและแต่งหลุมอยู่นะครับตัวนี้นะ แต่งหลุม นะครับ